สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการปรับทรงคิ้วให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ คิ้วเดิมลูกค้าทรงคิ้วสองข้างแตกต่างกัน คิ้วซ้ายเล็กเรียวโก่งและห่างยาว ส่วนคิ้วขวาทรงพอดีไม่เสียทรงมากแต่ห่างยังไม่สวย ช่างพัดก็จะปรับทรงคิ้วขวาให้สวยเป็นหลักนะคะ แล้วมาปรับทรงคิ้วซ้ายให้ใหญ่เท่าคิ้วขวา และก็ปรับจุดโก่งความยาวให้สั้นพอดีกับคิ้วขวาด้วยค่ะ การปรับทรงคิ้วให้เท่ากันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ โดยเฉพาะคิ้วที่เคยสักมาแล้วแบบนี้ แต่ช่างพัดก็มั่นใจว่าทำได้ค่ะ อาจไม่เหมือนกันเป๊ะ 100% แต่ช่างพัดก็ปรับให้ใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ เพราะคิ้วคนเราเดิมทีก็แตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่น สูงต่ำต่างกัน หางสั้นยาวต่างกัน มีขนคิ้วมากน้อยต่างกันด้วยค่ะ สายตาช่างก็สั้นยาวเอียงต่างกันเช่นกันค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นช่างและลูกค้าต้องช่วยกันปรับช่วยกันดูว่าทรงคิ้วโอเคไหม สวยหรือยัง ถ้าสวยแล้วก็ค่อยลงมือสักนะคะ เพราะความชอบของคนเราแตกต่างกัน ลูกค้ากับช่างอาจจะชอบกันคนละทรงก็ได้ค่ะ พัดก็ขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะคะ ที่ไว้ใจทั้งสักคิ้วและสักปากชมพูไปพร้อมกัน อีก 5-10 วัน คิ้วปากลอกหมดแล้ว รับรองว่าติดดีสีสวย ทรงคิ้วสวยขึ้น ส่งให้ลูกค้าสวยยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าหน้าตาลูกค้าสวยคมมากนะคะ ถ้าคิ้วท่านใดมีปัญหาปรึกษาช่างพัดก่อนได้นะคะ ช่างพัดรับลบแก้ไขปรับทรงคิ้วใหม่ให้สวยงาม หรือสักใหม่สวยๆ โดยไม่ต้องแก้ไข ช่างพัดมีบริการสักคิ้ว สักปากชมพู สักแก้มชมพู สักเปลือกตาอายแชโดว์ สักขอบตา สักนมชมพู สักจิมิชมพูนะคะ ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย 95 ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาด เดินจากปากซอยประมาณ 160 เมตรค่ะ ชื่อร้านคิ้วสวย by อาจารย์พัดค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ